เบื่อชิบหายเลยเฮีย เล่นอะไรดีวะไอ้สัส เล่น pb เพื่อนเล่นเฮียอะไรวะ เล่นร้อยนี่โอเคได้เพื่อนนะ โอเคครับขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่มาดู ผมเล่น pb เพื่อแก้เบื่อนะ ในไอ้ <coughs> ไม่เล่นมาหลายทศวรรษแล้วหลายทศวรรษแล้วเนี่ย ว่าผมเนี่ยเป็นอมตะนะ เพื่อมาแบบ เล่นรอเบื่อ แป๊บนะครับท่านผู้ชมครับ เราก็ อยู่บ้านแล้ว ครับครับ4 โมงได้ไหม เหรอครับครับ อ๋อใครโทรมา พ่อโทรมานะครับผม โอเคมาต่อดีกว่า เอามาเล่นซองนวล เล่นดีไหม จัดสิครับมา ต่อไปเนี่ยผมใช้ไปแล้วนะมีต่อไป ใช้เมาส์ธรรมดาที่ดอตะเปาะนี่แหละ ดันได้ดิ ดูกัน โอ้โหไอ้ซาด เล่นอย่างเงี้ยดูผมกากนะเว้ย ผมเล่นไม่เก่งหรอก มา อุ้ยเหี้ยมันแคร์เลยช่างแม่ง เล่นเลยร้อย ดัดเย็ดครกโอ้เย่โอ้เย่ เรื่องแกเบื่อนะครับเนี่ย เอ้าเฮ้ยอะไร เชียร์เดี๋ยวนะมองกูช้าไป บอกไหนวะ เฮ้ยอะไร โอ้ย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 โดนอะไรมึงไอ้สัส ไอ้เหี้ยไม่ยิงวะไอ้เหี้ยไม่ยิงกดไม่ได้ พี่หันแล้วมันยิงไม่ได้หรือกูกดแล้วยิงไม่ติดวะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเอ้ย ไปแล้วไปแล้ว ลูกนี้ดีกว่าวะ มาไม่ขึ้นมาวะ มางี้ ไอ้เหี้ยไม่ยิงอ่ะ ทำไมกูไม่ยิงไอ้กล้วย ไม่จะเองเลยไม่ยิงวะ เฮ้ย โอ้โหไม่มีระเบิดแล้ว มีระเบิดอ่ะ อุ้ยตกใจหมดเลย ตกใจสิครับไอ้ชาติ ไหนมาไหม ดีเปล่า ไหนวะ โอ้ไอ้จุบลุง มาแน่มาแน่ ไหนวะ อยู่ในหมดวะเนี่ยเฮ้ยบุกมั่งดิ <coughs> เหี้ย โอ้โห เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห โดนเลยกู เอาลูกสองลูกสองในโคตรเท่เลยระยะไกลด้วย <laughs> ระเบิดไม่มีเหรอวะเฮ้ยเอามันห้าม ดีเปล่าอยู่ดีหรือเปล่า ผมว่าเสียงเกมน่าจะเบาไปนะถ้าไอ้นี่ ไม่เป็นไรแล้วค่อยเรียกปรับว่ะ โอ้มันบุกวะ โอ้ย ไม่โดนเลยวะไอ้เหี้ย เออ อยู่ไหนวะ อยู่ในนู้นอ๋อวิ่งแล้ว ถึงมาบุกแล้ว เฮ้ย เอ้ยไอ้ลิก นู่หามึงเออ ต้องแอบครับเนียนครับ ไอ้เหี้ย โอ้โหเอ้ยมันไม่โดนนะ มันไม่ได้ อ้าวเซ็งมากปรับเมาส์นิด เร็วๆหน่อยก็ดี โอ้โห <laughs> ลูกซองไม่โดนเลย โดนแล้ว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 ไม่มาว่ะ อะไรวะ อยู่แล้วอยู่แล้ว มีมันไม่เห็นไอ้สัส โดนมึงไอ้เหี้ย โอ้โหไม่โดนเลย โอ้
Blue team win.
ชนะโอ้ย เราไม่แจกครับเราไม่แจกสักตานะคืออะไร เดี๋ยวต้องไปรับน้องอีกเลย เฮ้ยพอดีกว่า โอเคครับค่อยเจอกันคลิปหน้าครับ ผมไม่เบื่อสักเท่าไหร่โอเคเจอกันบาย